อ่าสำหรับนะครับเราก็จะมารีวิวไอตัว TIKI นะครับหรือเด็กนรกที่หลายๆคนเกลียดนะครับโดยเฉพาะใน Guild Wars นะครับ TIKI เป็นสหาย stun ตัวหนึ่ง stun และล้มนะครับจริงๆต้องบอก stun และล้มตัวหนึ่งที่ เอ่อ น่าสนใจมากนะครับก็ใครมีเพชรอยากซื้อนะครับตอนนี้มันก็ซื้อได้แล้วนะครับนะก็แนะนำ ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ควรมีไว้ให้นะครับ TIKI เนี่ยมันจะเก่งสุดๆตอน skill สี่เต็มนะครับดังนั้นตัวนี้บอกเลยว่าไป skill ก่อนเลยนะครับ up ให้ skill เต็มก่อนเลย skill สุดท้ายนะครับ TIKI เนี่ยมันจะเป็น skill แบบมันจะเป็นตัวแปลกๆนิดนึงตรงที่ว่า skill หนึ่งมันนะมันจะไม่มี status ครับ คือ skill ตัวอื่นทุกตัวเนี่ยมันจะมีมาหมดถูกไหมฮะอ่ะมีลอยมีเชื่องช้ามีไฟมี stun มีเลือดมีบ้าบอคอแตกเนี่ยนะครับอี TIKI เนี่ย skill หนึ่งมันจะดูกากมากคือ TIKI เนี่ยถ้ามีแต่ skill หนึ่งคือไม่มีอะไรเลยครับต่อยก่อแตกอย่างเดียวนะครับเนาะดังนั้นถ้ามันอยู่ถ้ามันอยู่ตัวเดียวเนี่ยในโหมด Guild Wars โหมดอะไรบางในโหมด Guild Wars อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะไม่ได้มีผลอะไรนะครับมันก็ต่อยอย่างเดียวนะฮะแต่ว่านะครับ TIKI เนี่ยมันจะเหมือนใช้ combo เป็นชุดนะครับนะ เดี๋ยวเอาไปต่อยใครดีวะ ไปต่อยราชาแมงป่องกันไหมวะ นะครับ อย่างเวลาใช้กับราชาแมงป่องนะก็ ก็เป็น ตัวหนึ่งที่เอาไว้ตีกับราชาแมงป่องได้นะครับแต่ว่าต้องมี skill สี่นะนะครับมันจะเป็นท่าชาร์จนะครับ ชาร์จพลังแล้วก็ต่อย combo อีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าโดยปกตินะมันก็จะต่อยต่อเนื่องนะครับ อ่าชาร์จแล้วก็เพี้ย เนี่ยท่าแรกแล้วก็สองสาม สี่ ไม่เห็นใช่ไหม <laughs> โดนบังอ่ะไปต่อยเลยดีวะ ต่อยเลยดีวะ ไปต่อยหมานี่เลย ไม่ใช่หมาดิเป็นกอบบินเลี้ยงแบบเลี้ยงหมานะ
가련할 정도로 나약한 상대였습니다.
นะแป๊บหนึ่งนะ นะ ล็อกเป้าก่อน นะต่อย สอง สาม นะครับอ่ะนี่คือท่าชาร์จท่าสี่นะครับ skill ก็เต็มอ่ะอีกรอบหนึ่ง ผมต้องเดินไปใกล้ๆนี่แหละมันจะได้เห็นนะครับ เห็นไหมอ่า มันก็ต่อยแบบนี้นะครับเนาะประมาณ ก็สี่ฮิตอะนะครับมันต่อยสี่รอบนะครับ
무슨 일인가요?
ต่อยรอบแรก สามทำให้หน้าม่วงก็คือต้านเอฟเฟกต์ลดนะครับแล้วมันก็จะล้มด้วยท่ามังกรมันมังกรทะยานนะครับ ซึ่งการปล่อย skill ครั้งเดียวนะครับนะมันจะต่อยทั้งสี่ชุดเนี่ยไปพร้อมกันเลยนะครับนะเวลาเรากด Active Skill ดังนั้น TIKI เนี่ยมันจะไม่ได้มี skill โจมตีที่เป็นแบบว่าใช้เองนะครับยกเว้นว่าถ้ามังกรซ่อนลายคือถ้า ชาร์จนะครับทำให้ skill มันเต็มวงอีกก็คือการต่อยเนี่ยได้ นะครับจะต่อย ชุดนี้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่ง สมมติว่าเราต่อยชุดหนึ่งไปจบนะครับแล้วมันใช้มังกรซ่อนลายแล้วต่อยได้อีกครั้งหนึ่งระยะห่างเนี่ยจะประมาณสิบวิครับจะประมาณสิบวิ นะครับกว่าจะได้ต่อยอีกรอบหนึ่งก็จะประมาณสิบวินะครับซึ่งเอ่อมันก็จะทำให้สถานะแบบ stun ล้มเนี่ยมันติดง่ายขึ้นนะครับเนาะ stun ล้มติดง่ายขึ้นเพราะว่ามันเหมือนเบิ้ล stun กับเบิ้ลล้มอ่ะนะครับแล้วถ้าเรามีสหายล้มหรือ stun อีกตัวหนึ่งนะครับมันจะทำให้อย่างราชาแมงป่องเมื่อกี้มันก็ติด stun ง่ายขึ้นเพราะว่าครับการ up นะครับ up skill ก่อนแล้วค่อยไป up เลื่อนขั้นนะครับเลื่อนขั้นมีผลจริงก็เหมือนเดิมนะก็จะมีผล Guild War Companion War แต่ Companion War แบบ TIKI มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะว่า เพราะว่ามันไม่มี skill รับอะเออมันก็จะได้แค่ช็อตเดียวอะไรเงี้ยนะครับนะ ต่อให้มันชาร์จมามันก็จะไม่ไม่ได้ออก skill แล้วนะครับใน Companion War แต่โหมดอื่นอย่าง Guild War เนี่ยคนก็เกลียดมันเยอะนะครับถึงเรียกว่าเด็กนรกนะฮะเออแม่งแบบฝรั่งในกิลผมด่าว่า fuck TIKI จริงๆเพราะว่ามันตบล้มหมดเลยนะครับ คือความเกรียนของมันเนี่ยก็คือ เอ่อถ้าเราไม่ไม่ไม่ชินกับมันนะมันตัวเล็กๆก็มันจะวิ่งมาต่อยเปี้ยงใช่ไหมฮะ นะถ้า stun ก็คือจบไปแล้วนะครับแต่ความเกรียนคือท่าสุดท้ายเนี่ยมันมังกรทะยานเนี่ย นะครับชื่อภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งอะที่มันแปลว่ามันตบคุณเห็นปะทุกคนเห็นปะว่ามือเนี่ยตรงมือมันนะมีอักษรลง คือถ้าบินอยู่อะแล้วมันบินไม่สูงเนี่ยโดนตบล้มนะครับเช่นถ้าดับสกาย โดนตบล้มแล้วนะครับคือสิ่งที่ต้องรู้คืออีท่านี้มันตบศัตรูลอยลงมาได้ นะครับดังนั้นถ้าเราไปบินอยู่ตรงนั้นนะครับเหนือหัว TIKI เนี่ยโดยเราไม่สูงพอนะครับ ล้มครับ นะครับดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัว stun ที่แบบว่าเรียกว่าแม่งแบบใช้งานได้ดีเลยนะครับเนาะซึ่ง อ่าอย่างผมเนี้ยผมจริงๆอุปกรณ์สหายไม่ใช่ของมันหรอกเดี๋ยวผมก็จะถอดแล้วล่ะนะครับหรือถ้ามีอุปกรณ์สหายแบบนี้ boost damage ทั้งหมดแก่เป้าหมายที่โดน skill รับนะครับซึ่งแม่งรับของ TIKI แบบหน้ามืดอะนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่าค่าพลังนะครับ TIKI เป็นตัวที่เป็นเป็นแบบ ตัวเล็กแต่แม่งตัวไม่บางนะครับก็เลือดเยอะนะครับถือเป็นตัวเลือดเยอะคือ สหายเนี่ยมันจะมีเลือดอยู่สามเลเวลเลือดแบบนักเวทเช่นคาเรนเลดี้เกเลดี้เทล่าเลือดจะประมาณแบบเต็มมันก็ประมาณ สามหมื่น สองหมื่น ปลายอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ up อะไรก็ สองหมื่น ปลายนะครับแต่ว่า TIKI เนี่ยมันก็จะเลือดพอๆกับลาเวนอะไรเงี้ยมันก็จะ ห้าหมื่น เห็นไหมพอๆกัน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เลือดแบบปานกลางเลือดแบบเยอะก็จะเป็น จีแกนติก ไม่ใช่จีแกนติกวาลายนะครับพี่อ้วนพี่อ้วนมันยัง up ไม่เต็มเลยยังมันเลยเป็น สี่หมื่นหกพัน นะครับมันเหลืออีกสองขั้นกับตัวที่เลือดเยอะอีกตัวนึงคือเทโอครับ คนไม่รู้ว่าเทโอเนี่ยเลือดเยอะแล้วก็แล้วก็ลด damage critical สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กับลด damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์มาเลือดเยอะ อีโรลีมันเลือดเยอะป่าวะ
궁금한 게
ไม่เยอะไม่เยอะอะดังนั้นเห็นไหมว่ามันเป็นมันเป็นตัวที่เลือด
물어봐 주세 요. 어쩐 일이신지.
กำยืนตบได้ในในแบบ Companion War นะฮะ นะครับเวลาเล่นนะครับดาบพิชัยนะครับดีนะครับดีเลยดาบพิชัยดีดาบแคมเปญดีนะครับ arena ดี Guild War นี่ดีจัดประมาณหนึ่งนะครับเนาะ Companion War ไม่ดีนะครับไม่ดีเท่าไหร่แล้วกันนะครับอาวุธที่ใช้ได้นะครับจริงมันใช้ได้หลากหลายนะครับเพราะว่าอย่างแบบกิลผมก็กิลผมหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็เอาค้อนลอยตั้งค้อนลอยกัน Guild War แล้วก็แบบ นั่นขนาดนั้นนะเพราะว่า stun เราก็รู้อยู่ก็ดัก stun ก็ใช้ได้ ค้อนล้มค้อนล้มได้หมดนะครับแล้วแบบ stun เนี่ยจริงๆมันก็หลากหลายมากกว่านั้นเช่นแบบ ผมใช้กระดาษไฟก็ได้นะครับก็เอาดาบเอาเอาTIKIเนี่ยมากันกระดาบไฟก็ได้เพราะว่าดาบไฟเนี่ยเวลาเราตี stun เนี่ย
기다 리고 있었습니다.
เวลาศัตรูติด stun เนี่ยมันจะติด grab ขึ้นมานะครับซึ่ง grab ไม่เบานะครับ มันเป็น skill ที่ไม่ได้เบานะครับแต่มันใช้ยากเขาเองแบบคนไม่นิยมใช้กับ stun นะครับเห็นไหม skill grab ของดาบไฟเนี่ยคือติด stun ปุ๊บ skill grab ขึ้นทุ่มปั๊บและศัตรูจะติดไฟพอติดไฟปุ๊บ ignition ตามมาแล้วก็ตามด้วยจบด้วย Burn the Sky เข้าใจไหมครับดังนั้นดาบไฟก็สามารถใช้กับสาย stun ได้เหมือนกันนะครับแต่มันคงไม่เขียนมาหรอกเห็นไหมมัน จะใส่กับตัวอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
무슨 일 인가요?
นะ ดังนั้นนะครับตัวนี้ก็แนะนำนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับสหาย
깨달움 을 얻으 러 오셨
stun และล้มนะครับนะสหาย stun และล้มนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับมันจะโหดก็ต่อเมื่อ skill สี่มีแค่ถึงถึงขั้นอาจจะมากอดมันมังกรทะยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับในเวลาเล่นพิชิตชัยเวลาเก็บเวลอาจจะสู้ฟิลิปป้าไม่ได้นะครับเพราะฟิลิปป้ามัน stun สองรอบได้ตั้งแต่
무 슨 일 이신가 요?
skill สองนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะนั้นTIKIก็ประมาณนี้นะครับนะถามว่าน่าซื้อไหมถามว่าน่าซื้อครับเฮ้ยลืมว่ะผมควรจะรีวิวไอ้นี้ด้วยนะโบนัสมันนะครับก็คือโบนัสมันนะครับถ้าสมมติเรามีTIKIเนี่ย
기득 권의 수 련법 궁 금하신 적
นะครับเราก็จะได้โบนัส ตรงนี้สิ อยู่ไหนวะโบนัส boost damage แตกเลยนะครับซึ่งการต่อยแตกเนี่ยถ้า boost damage แตกก็คือเวลาศัตรูเกราะแตกอ่ะมันจะตีแรงขึ้นประมาณนั้นนั่นคือ boost damage แตกนะครับซึ่งก็เหมาะกับTIKIมากๆครับถ้ายิ่งมีครบสี่ตัวทูเมนะโลวินTIKIก็ boost damage แตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึง ตัวนี้ด้วยนะครับภารกิจเหรียญตามก็จะแบบแต่ละคะแนนก็จะเพิ่มมาใช่ไหมว่าแบบได้อะไรบ้าง boost พลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมโอ้โหแล้วแม่นยำ stun แม่นยำ stun กับล้มบวกสองนี่คือแบบช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ damage critical บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ยหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เนี่ยอัพมาทีหลังของเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับก็ต้องอัพอีเทอร์จนเต็มเท่าไหร่วะร้อยมั้งร้อยครั้งมั้ง เออร้อยครั้งอัพร้อยครั้งอะครับอะไรก็ได้อัพร้อยครั้งอะก็จะได้หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แล้วก็ได้ damage critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับดังนั้นก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับรวมถึงมันไปมันไปเป็นมันไปเป็น มันไปเป็นเอฟเฟกต์โชคชะตาของตัวอื่นเลยนะ ใช่ปะใช่ดิเนี่ยเห็นไหมดิกิเห็นไหม สนับสนุนมีไหม ไม่มี เออน้อยว่ะ เออไม่ค่อยมีว่ะอ่ะนะครับแต่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับTIKI